สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้รีวิวนะครับเตรียมจัดส่งกันอีกหนึ่งคันนะครับช่วงเย็นนะครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Kit นะครับวันนี้ลูกค้าจากอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าตาช้างนะครับโรตารี่จากค่ายนาซาแล้วก็ผานพวนนะครับนี่เลยจากค่ายนาซานั่นเองอุปกรณ์หลังเป็นจากค่ายนาซานะครับ สนใจรถแทรคเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจากค่ายนาซาก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปดเปิดทำการทุกวันนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างร้านนะครับ นะฮะดูรถราคาที่มันถูกผิดปกตินะครับ ถ้าสงสัยนะครับขอเขาวิดีโอคอลนะครับมิจฉาชีพวิดีโอคอลกับเราไม่ได้แน่นอนนะครับอย่าเดอย่าเพิ่งเดินทางมาดูรถนะครับวิดีโอคอลก่อนนะครับถ้าเพจไหนดูแล้วราคาแปลกๆถูกถูกผิดปกตินะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากปัญญาแทรคเตอร์นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ